นี่คือ Pulsar Pro Series Susanto X เมาส์ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Pulsar ที่ collab กับ Pro Valorant อย่าง Forsaken และ Xccurate สองพี่น้อง Susanto ทั้งสองคนเนี่ยมีส่วนช่วยในการออกแบบเมาส์ตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่ได้เพียงแค่เอาชื่อเข้ามา และจะเป็นยังไง ไปดูครับ ของในกล่องที่ให้มานะครับ เปิดมาก็จะมีตัวเมาส์ dongle 8K สีชมพูที่ matching กับตัวเมาส์ สติ๊กเกอร์ Susanto Brother การ์ดคู่มือนะครับ feet dot สีดำ แล้วก็เคเบิลสายถักที่ matching มากับ dongle แล้วก็เมาส์อีกทีหนึ่ง ส่วนตัวเนี่ยผมชอบมาก ๆ ที่มันทำสีมา matching กันนะครับ เวลาจัดโต๊ะมันสวยๆ ราคาศูนย์ไทยตอนนี้อยู่ที่ 5,490 บาท จากทาง Pulsar Official Store เลยนะครับ ได้ประกัน 2 ปีเต็ม สเปคสั้นๆ ไว ๆ ก็คือเซ็นเซอร์ตัวใหม่ล่าสุดของทาง Pulsar 8K Polling Rate น้ำหนัก 50 กรัม บวกลบนิดหน่อย ที่ไม่ได้บอกมาใน spec sheet เนี่ย ก็คือความจุแบตเตอรี่ แต่ผมไปหามาในเว็บ Max Gaming นะครับ บอกว่าอยู่ที่ 300 มิลลิแอมป์ hours ซึ่งเมื่อเทียบกับ Pulsar X2 Crazy Light ตัวนั้นจะมีความจุที่น้อยกว่าอยู่ที่ 200 มิลลิแอมป์ hours นะครับ ขอแนะนำในส่วนของ software นิดนึงนะครับ กดเข้ามาดูแบตเตอรี่ได้ Turbo Mode Motion Sync Debounce Time DPI ปรับได้ 6 ขั้นนะครับ สูงสุดที่ 32,000 คนที่ใช้มากกว่านั้นเนี่ยก็เสียใจด้วยครับ Polling Rate สูงสุด 8K ปรับแต่งมาโครได้ และสำหรับรุ่นนี้ก็ยังมีweb-based software ให้เล่นอีกด้วย ทำได้เหมือนกับ software พื้นฐานเลย ปรับตั้ง DPI Polling Rate Macro ทำได้ครบ อัปเดต firmware ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนตัวชอบใช้แบบ software ที่ดาวน์โหลดมามากกว่า รู้สึกมันเสถียรกว่าในการเชื่อมต่อ QC ตัวนี้ต้องบอกว่าผ่านฉลุยเลยนะครับ unit ที่ผมได้มาเนี่ย แข็งแรงทนทานโคตรๆ ด้านข้างของตัวเมาส์หรือ shell ของตัวเมาส์ มันจะออกแรงกดเท่าไหร่มันก็ไม่ยุบไม่ยวบนะครับ ไม่มีเสียงเวลาเขย่าไปมา แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันอาจจะยุบลงไปได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณออกแรงจริงๆ แต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งมันก็ไม่ใช่ที่ที่คุณจะมาบีบเล่นเวลาเล่นเกมถูกไหม Post Travel กับ Pre Travel ก็มีน้อยมากๆ แทบจะไม่รู้สึกเวลาเล่นเกมนะครับ ทั้ง Side Button แล้วก็ Main Button Wobbling ก็มีน้อยจนน่าประทับใจนะครับ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ในส่วนของ coating ก็จะเหมือนกับ Pulsar ตัวอื่นๆเลยนะครับ จะมีความแห้งนำมาก่อน แล้วพอเล่นไปสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่ม grippy ติดมือ ส่วนตัวไม่มีความรู้สึกว่ามันจะต้องใช้grip tape เลยนะครับ ขอตินิดเดียวก็คือมันเป็นสีดำ matte อย่างที่บอก แล้วมันค่อนข้างเก็บลายนิ้วมือประมาณหนึ่งเลยนะครับ ถ้าคุณเห็นมันจะเป็นเหมือนเป็นคราบๆเหงื่อเล็กๆน้อยๆนะครับ บริเวณอุ้งมือแล้วก็ข้างๆ ซึ่งก็เป็นปกติแหละครับของเมาส์สีดำด้าน ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า แต่ว่าผมอาจจะมีมือเหงื่อออกเยอะนิดนึงเวลาเล่นเกมนะครับ มาในส่วนของ switch กันบ้าง ตามสเปคเนี่ยบอกว่าเป็น Pulsar Optical Switch นะครับ ซึ่งมันก็จะให้ feeling การกด ที่กลางๆนะครับ ใช้แรงไม่มากไม่น้อยเกินไป สแปมง่ายนะครับ ทาง side button แล้วก็ main button ถ้าให้เปรียบเทียบอย่างเห็นภาพเนี่ย ผมขออนุญาตใช้ OP1 8K ตัวนี้เนี่ยใช้แรงกดที่มากกว่านะครับ ต้องออกแรงเยอะในการคลิก ส่วนตัวนี้เนี่ย Beast X นะครับ ใช้แรงกดที่น้อยที่สุดใน 3 ตัวนี้นะครับ และที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวแล้วกันก็คือเจ้า Scroll Wheel นะครับ มันมีความเงียบ เสียงเงียบ แล้วก็ให้ความรู้สึกนุ่มนะครับ เลื่อนง่ายแต่ก็มีstep ขั้นที่ชัดเจนนะครับ ปุ่มของมันเนี่ยก็กดง่ายแล้วก็เบาด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าให้เทียบกับViper V3 เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเลื่อนมันจะมีเสียงแบบแกลกแกลกแกลกเลยเห็นไหมครับ ซึ่งก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ตัวนี้ก็tactile ดีนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความเงียบดูพรีเมียมนะครับ เล่นเกมกลางคืนก็ไม่มีใครว่านะครับ เดี๋ยวจะมี sound test ให้ฟังกัน เราไปฟังกันดูนะครับ มาถึงส่วนที่น่าสนใจกันแล้วนะครับ หรือก็คือรูปทรงของเมาส์ Pulsar เนี่ยบอกว่าตัวนี้เป็น medium size แต่สำหรับผมว่ามันคือ medium to small มากกว่า เพราะว่าถ้าดูดีๆเทียบกับ X2 Crazy Light เนี่ย ความยาวมันแทบจะเท่ากันเลยนะครับ แถมตัวนี้เนี่ยมีความคอดมากกว่าซะด้วยซ้ำ แต่ถ้าเรื่องของความคอดมันก็ไม่ได้คลอดเข้าไปเหมือนกับ NP01 มันจะออกเป็นแนวเฉียงๆมากกว่า สิ่งที่พอทำให้มันเป็น medium size ก็คือท้ายที่บานออก แล้วก็ความสูงที่พอมีในระดับหนึ่ง ส่วนตัวเป็นคนมือไซส์ 17.5 คูณ 9 เซน จับในลักษณะ relax claw กับ claw grip เนี่ย ก็รู้สึกสบายไม่ต้องปรับตัวเยอะนะครับ เรียกว่าเป็น safe shape มาก ๆ ก็ได้ คนที่มือใหญ่กว่าผม หรือเล็กกว่าผมเล็กน้อยเนี่ย ก็คงจะจับได้เช่นเดียวกัน และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการเป็น safe shape ก็คือ คุณสามารถจับ claw ได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น knuckle claw pincher claw palm claw hybrid claw grip style หรือ unique grip ที่คุณจับอะถ้าคุณเป็นคนมือไซส์สักประมาณ 16 ถึง 18 เซนกว่าๆเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณจะจับเมาส์ตัวนี้ได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนสำหรับคนที่จับลักษณะ palm grip และมือไซส์ใหญ่กว่าผมเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำเมาส์ตัวนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่ามือผมไซส์แค่เนี้ย จับลงไปอ่ะ นิ้วชี้กับนิ้วกลางมันก็เกินแล้ว ถึงคุณจับได้มันก็คงไม่ใช่รูปทรงที่ดีที่สุดสำหรับ palm แน่ๆ ส่วนคนที่มือเล็กกว่าผม และมีลักษณะการจับแบบ palm grip ผมมองว่ามันเป็นไปได้ แต่ก็ไม่กล้าการันตี ที่บอกว่าเป็นไปได้ เพราะว่าเมาส์มันมีความ อ้วน สูง ทำให้มันมีการ contact ที่ปลายของคุณเนี่ยค่อนข้างเยอะถ้าคุณมือเล็ก ส่วนคนที่จับ fingertip ไม่ว่าจะมือไซส์ไหนก็ตาม ผมว่าข้ามไปได้เลยนะครับ เมาส์ตัวนี้มันมีความอ้วน แล้วก็สูงด้วย มันคงไม่เหมาะกับ fingertip อย่างแรง และที่สำคัญมันหนัก 50 กรัม มันไม่ได้เบาขนาดนั้นสำหรับการจับ fingertip เพิ่มเติมนิดนึงสำหรับคนที่มือไซส์กลางค่อนไปทางใหญ่ และอยากได้ feel เดียวๆกัน ผมแนะนำไปทาง Maya X มากกว่า น้ำหนักเบากว่า แล้วก็ราคาถูกกว่าด้วย ผมได้มีโอกาสใช้เมาส์ตัวนี้มาประมาณ 2 สัปดาห์กว่าแล้ว performance การเล่น feeling ในเกมเนี่ย ก็รู้สึกว่าดีเยี่ยมนะครับ เนื่องจากมันไม่ต้องปรับตัวเยอะ เมาส์ทรงมันจับง่าย การลาก การสะบัด หรือแม้แต่ micro adjustment เนี่ย ก็ทำได้ดีนะครับ คล่องมือดี อาจจะเพราะว่าเป็นเมาส์ที่มีลักษณะเล็ก เข้ามือกระชับมือนะครับ ทำให้เวลาการเคลื่อนไหวเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ง่าย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมันจับสบายครับ ผมเล่นเกม session หนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมง ไม่มีความรู้สึกเมื่อยหรือล้าที่นิ้วไหนเป็นพิเศษ หรือแม้แต่อุ้งมือข้อมือ ก็ไม่รู้สึกเมื่อยนะครับ ความสบายก็เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกัน เพราะถ้าคุณเล่นไปแล้วรู้สึกปวดมือหลังจากเล่นไปสักพัก performance คุณก็จะ drop อยู่ดี rank ก็ลด เพื่อนก็ด่า เสียเวลาอีกต่างหาก ส่วนตัวไม่ได้มีประสบการณ์จับเมาส์ตัวนี้แล้วปวดมือเป็นพิเศษนะครับ อย่างที่บอก ที่เล่นแย่เนี่ย อาจจะเป็นที่ฝีมือนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจับเมาส์ไม่ถนัดหรืออะไร เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Pulsar Pro Series Susanto X เรียกว่าเป็นเมาส์ที่ดีมากๆตัวหนึ่ง มาสรุปข้อดีข้อเสียกันสักเล็กน้อย ข้อดีหลักๆเลยที่ผมนึกออกอันดับแรกก็คือ Quality เยี่ยมยอดนะครับ แทบจะไร้ที่ติเลยนะครับ ไม่มีปัญหาทั้งความแข็งแรง เซนเซอร์ coating ทุกอย่างทำได้ดีมากใน unit ที่ผมได้รับมานะครับ ข้อดีต่อมาก็คงไม่พ้นเรื่องรูปทรงของเมาส์ อย่างที่บอกไปมันเป็น safe shape มากๆ ไม่ว่าคุณจะมือไซส์กลาง ไซส์เล็ก หรือไซส์ใหญ่ ก็คงจะหาวิธีจับเมาส์ตัวนี้ได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ ไม่ต้องปรับตัวเยอะ ประมาณว่าเปิดกล่องพร้อมลง rank อะไรอย่างนั้นนะครับ ส่วนตัวแล้วคิดว่านี่คือหนึ่งในรูปทรงที่ชอบมากที่สุดของแบรนด์ Pulsar แล้วนะครับ ชอบมากกว่า X2 Crazy Light แล้วก็ X2H ด้วย ส่วนข้อเสียที่พอจะนึกออกเนี่ย ก็คงจะเป็น Fingerprint Magnet นะครับ คือมันดูดลายนิ้วมือมากนะครับ แล้วก็มีคราบขึ้นหลังจากเล่นทุกๆ session เลยนะครับ แทบจะต้องเช็ดทุกครั้งนะครับ หลังใช้งาน แต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มายเรื่องความสกปรกของเมาส์บ้างเล็กน้อยเนี่ย มันก็อาจจะไม่ใช่ข้อเสียของคุณก็ได้ และอีกเรื่องนึงก็คือน้ำหนักมัน 50 กรัมนะครับ ส่วนตัวคิดว่ามันควรเบาได้กว่านี้นิดนึง แต่อันนี้ก็แล้วแต่คน จริงๆใช้งานมาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักอะไร ก็ขอไม่นับเป็นข้อเสียแล้วกันนะครับ มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับ เมาส์ตัวนี้มันน่าซื้อหรือเปล่า ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต้องมาคิดกันเอาเอง แต่ที่บอกได้ก็คือทุกอย่างของเมาส์ตัวนี้นะครับ Quality Shape หรือน้ำหนักเนี่ย มันคือ top tier หรือ End Game ของเมาส์พลาสติกตัวหนึ่งแล้วนะครับ คุณไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับ แต่ได้พูดกันตามตรง เมาส์มันราคา 5,400 ก็แอบแพงไปนิดนึงนะครับ เพราะอย่างนั้นถ้าเกิดว่าคุณได้มาในราคาที่ถูกกว่านี้ จะเป็นช่วงโปรโมชั่นหรืออะไรก็ตาม ผมก็คงจะบอกว่าไปซื้อมาลองนะครับ มันดีจริงๆ และแถมให้อีกหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ Forsaken หรือ Jason นะครับ ก็ใช้เมาส์ตัวนี้อยู่ในการแข่ง VCT Champion 2025 Paris ด้วยนะครับ ฟอร์มของ Forsaken เอง ตอนนี้ก็ดีมากๆ เล่นดี ยิงดี แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเมาส์ตัวใหม่ หรือว่ากำลังใจดีๆกันแน่นะครับ ก่อนลากันไปก็ฝากช่อง WInterest ด้วยนะครับ นี่อาจจะเป็นคลิปแรก ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คิดเห็นยังไงติชม คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย